นะลูกค้าเขามาถึงสั่งเอาสั่งเอาเลยบอกพี่ทำทรงเชงให้หน่อยทรงออกมาจะประมาณนี้ก็เตี้ยนะ ถ้าให้ช่างกุ้งขี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ อันมันมันมัน
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างวันนี้ช่างกุ้งจะมาเนรมิตรถคันนี้นะลูกค้าเขามาถึงสั่งเอาสั่งเอาเลยบอกพี่ทำทรงเชงให้หน่อยโอเคเดี๋ยวจัดให้นะอ่าก็รถ เป็นเวฟร้อยสิบไอตัวท่อข้างนะอ่าตัวท่อตรง อ่าเป็นสีแดงดำครับผมมาสภาพเดิมๆเป็นแบบนี้เลยก็เดี๋ยวจัดการให้เลยแล้วกันก็เดี๋ยวจะลงล้อใส่ล้อดำ หนึ่งจุดสอง ทำแบบทำยังไงก็ได้พี่ให้มันเป็นทรงเชงอ่ะเออน้องเขาสั่งมาแบบนี้เนาะเอาเบรกเอาอะไรออกเลยเออเราก็ ทำตามสั่งเขาแล้วกันนะครับผมเขาลูกค้าสั่งไว้ก็ไม่ขัดใจนะครับผม บอกให้ผมทำผมก็จัดการให้ ก็เดี๋ยวลุยงานให้เลยเนี่ยระบบเบรกระบบอะไรลูกค้าบอกว่าเอาออกให้หมดเลยพี่แบบรุ่นนี้เบรกหลังไม่ต้องใช้ <laughs> รุ่นนี้เบรกหลังไม่ใช้ไม่เอาใช้แค่เบรกหน้าอย่างเดียว วัยรุ่น บอกวัยรุ่นทรงเชง โอเคเดี๋ยวช่างกุ้งจัดให้เลยแล้วกันก็เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรว่ามีอะไรบ้างไปไปดูอะไรกันเลย มาครับเดี๋ยวช่างกุ้งพามาดูอะไรที่น้องเขาสั่งไว้นะครับผมตามมาดูเลย อ่าหลังจากเห็นตัวรถไปเสร็จสับเรียบร้อยก็นี่เบื้องต้นเลยใส่โช้คพอสนะเขาสั่งช่างไว้เลยนะพี่เอาไอ้ตัวที่เตี้ยเตี้ยที่สุดเลยแบบทรงเชงเลยอะแบบขาตั้งข้างอะไรใส่ไม่ได้เลยแบบ Honda พิงเลยครับพิงฝาผนังไว้เออก็จะประมาณนี้นะอ่าก็นี่สวิงอาร์มเจาะย่นนะครับผมอ่าเป็นตัวนี้เป็นของโบชินะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ใส่สวิงอาร์มมิเนียมต้องเปลี่ยนแกนล้อด้วยครับก็อยากได้เบาๆเชงเชงเบาๆนะก็จัดแกนล้อพอสให้นะครับผมแล้วก็น็อตโช้คคู่หนึ่งอ่าเป็นน็อตตัวผู้เบอร์สิบสี่เป็นน็อตพอสนะครับผมทางร้านก็มีจำหน่ายทุกอย่างนะเกี่ยวกับอะไรทรงเชงนะครับผมแล้วก็ล้อเป็นล้อบานไซสีดำ หนึ่งจุดสอง นะครับผมแล้วก็จะมีซีลวดสองกล่อง อ่าค่าตั้งล้อสองล้อแล้วจะมียางนอกหนึ่งเจ็ดห้าอ่าของคาเมลทั้งนอกทั้งในนะครับผมหอสีฟ้าแบบนี้นะครับคาเมลยางรองขอบสองเส้นแล้วมีเบาะปาดแบบบางๆสุดๆเลยหนึ่งใบแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาก็น่าจะมา เพิ่มเติมพวกขาตั้งข้างพวกอะไรแน่นอนแล้วก็ท่อหนึ่งใบก็เดี๋ยวช่างกุ้งลุยงานให้ลูกค้าเลยแล้วกันก็มีโหลดหน้าด้วยนะครับในชุดนี้ก็คือไม่ได้ถ่ายไว้ว่ามีโหลดหน้าด้วยเพราะโหลดหน้านี้จะเจาะบางคนเอาให้เตี้ยที่สุดเลยอ่าก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวให้ดูอีกอ่าตอนเสร็จสับเรียบร้อยจะทำคลิปให้ดูเป็นเหมือนเดิมว่าตอนทำตอนมาเป็นแบบนี้แล้วมีอะไรตัวไหนบ้างแล้วก็ทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวลุยงานให้ลูกค้ากันเลยไปเลยวัยรุ่นเมืองเกลือ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมล้างรถให้ฟรีแต่ไม่ได้ขัดเงานะลูกค้าอยู่ไกลก็ส่งออกมาจะประมาณนี้ก็ล้างให้ลูกค้าแล้วนะครับแต่ก็รีบทำรีบเสร็จเพราะว่าลูกค้ารอนานแล้ว ออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยโหลดหน้านะครับโหลดหน้าสองนิ้ว สองนิ้ว แล้วก็หลังเป็นอาร์มเจาะย่นนะครับเชง เบาะปาดบางนะครับก็ขาตั้งข้างโช้คความสูงสองร้อยเจ็ดสิบมิลเนาะตัวนี้ เตี้ยมาก ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับทรงเชงนะครับตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับผม ก็แกนล้อหน้าแกนล้อหลังเป็นพอสนะครับผมแล้วก็น็อตขันโช้คเป็นพอส โช้ค หลังก็เป็นพอสนะครับผม นี่ดำสตั๊ดเงินเออดำสตั๊ดแดงตัวนี้ สวยๆเฟี้ยวอาร์มเป็นโบชินะครับเจาะย่นนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยก็ตัวนี้ผมข้างหน้าผมโหลดเป็นแบบเจาะบางโคนนะครับ โหลดแบบเจาะบางโคนครับเอารถเจาะไปเลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะออกมาประมาณนี้เสร็จแล้วก็เวลาเอาขาตั้งคู่ลงนะก็จะเตี้ยมากส่วนใหญ่รุ่นนี้เขาจะไม่ค่อยใส่ขาตั้งข้างนะเวลาเขาจอดเขาจะอย่างนี้ครับนี่เนี่ย เนี่ยเขาจะจอดเวลาแบบนี้เลยก็ ทรงเชงเนาะ รถวัยรุ่นเนาะ เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยเตี้ยนะ ถ้าให้ช่างกุ้งขี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ฮันมันมันมัน ก็ประมาณนี้ยางเป็นหนึ่งเจ็ดห้าเนาะหนึ่งเจ็ดห้าหน้าหลัง โหลดเนี่ย มิดๆเลยเนี่ย กระแทกเลยนะนี่ เตี้ยจัด ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับส่งงานได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ถ้าไงก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้ช่างกุ้งรับใช้นะครับผมทำตามสั่งตามงบของลูกค้าก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างด้วยนะเออดูทำงานจนขาลายหมดแล้ว <laughs> มึงก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันอีกเช่นเคยคลิปต่อไป จวดมึงเกลือ